น้องบิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดู
อาการไม่ค่อยดีไม่ค่อยถอดแมสนะคะวันนี้
น้องบีทเหรอ
คือแหง แหงอยู่
แข็งอยู่ <laughs> แสดงว่าเมื่อคืนดึก
เช้าค่ะ
ไม่ดึกหรอกค่ะเช้า
ฮะ
ไม่ดึกหรอกค่ะเช้า
เช้า
เช้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะเช้าไปกระถิ่นต่อ
ตองนวลนอนยังตองนวลได้นอนยัง
ไม่ไม่ได้นอนค่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้นอนค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนอนอีกทีพรุ่งนี้ค่ะ
ฮะ
นอนนอนอีกทีพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดนี่
ใช่ค่ะตื่นอีกทีสี่โมงอยู่ในเตาแล้วค่ะ
<laughs> เผา
พรุ่งพรุ่งนี้ไม่หยุดแต่พรุ่งนี้นัดทำกระทงขายเนาะ
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
หืม
ทำกระทงขายค่ะอยากได้เงินค่ะ
ใช่เหรอ
พรุ่งนี้นั่งเย็บกรีดไปต่อ
พี่กีมีคู่ร้อยยัง มีคู่ร้อยกระทงยัง
สวยแบบนี้ ฉันเดินเตะเอาแถวนี้ก็ได้ รอ คิว ซี
คิวซีเดี๋ยวกรรมกรยกน้ำแข็งอยู่นู่น
แต่คุ้มมากอีดอกห้าร้อย
อยู่ทุกตำแหน่ง
เป็นเรื่องไหน
อยู่ทุกตำแหน่งค่ะ
ก็คุณเป็นผู้ชายคนเดียวในร้านนะ
ดูเหงื่อ
ชายแท้แต่งหญิง ต้องพูดดักไว้ก่อนเดี๋ยวเขาพูด
ชายเลยนะ
โอเค
โอเคนะครับ
ชายแท้แต่งหญิงค่ะ เดินเลยค่ะ
มีลูกมีเมียแล้วนะ
ไว้
ทำไมอันนี้ใหญ่ๆจัง พันห้า พันห้าพันสองยังไง ไม่เป็นไรใส่นี้ไม่ก่อน
ใส่ไปแล้ว นี่ อันนี้ผิดกล่องผิดไซส์นะ
มันก็ใหญ่ๆกว่ามาตรฐานนิดนึง เพิ่ม
เพิ่มเข้าไปอีกนะ
จะได้แบบ
ดูเยอะหน่อย นี่ โอ้ยตักให้จุกๆขนาดนี้เลยเหรอ
เดือนหน้าค่าเช่าขึ้น
เหรอ
อืมฉันต้องได้เพิ่มราคาขึ้นเมนูละสิบบาทแล้ว ช่อง สิ่งเลย มันก็ สงสารฉันหน่อย
อืม อืม
เนาะ ต่อไปยำปูมาเนาะ ปลาร้าเผ็ดกลางนะคะ
ต่อไปปูม้าปลาร้าเผ็ดกลาง
เผ็ดกลางแปลว่าเผ็ด
เจ็บน้อยก็แปลว่าเผ็ด
เอาไม่ไปท่าเรือแล้วเหรอ
ท่าเรือไหน
ไม่ไปบางทรายแล้วเหรอ
ได้ไปหาน้องนิ้งหน่องแล้ว
พี่เอ๋ ยี่สิบร้อยหนึ่ง
จกกี
จกกีไหมลูก เจ๊มีกีให้หนูจกนะ
ถ้ามาจกคนละทีว่าไงเนี่ย
อืมได้เลย จกฟรี
<laughs> ไม่เก็บตังค์
เจ๊ฟินนะ
ตังทอนครับ
ติดต่อที่ยำปูม้านะครับ ปูตัวใหญ่มากวันนี้ นะ
ร้อยห้าสิบบาท
น้องนางชิมแล้วเหรอเมื่อกี้
อันนี้ยัง
ได้ยินเสียงว่าโอเคโอเคโอเคอะไร
อันนี้ยังไม่ได้ชิม
ต้องตัดสามตอนนะ เพราะน้องตัวใหญ่
ปูม้าตัวใหญ่มาก
ใส่ตัวเดียวเต็มครกอ่ะ
อืม
ได้หรอกว่าได้ต้องแต่งหน้าอะไรมา
โอเค
อืม นี่ปูม้า
ร้อยห้าสิบบาทคุ้มไหมใส่ตัวเดียวแต่จุก
ปูตัวใหญ่มาก อืมนี่นะ โรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยำอะไรครับนี่
ยำมั่วๆเอาที่อยากกินเพราะว่ากินเอง
ยำมั่วๆ อ๋อกินเองนะยำกินเองนะเดี๋ยวมาดูฝีมือการยำน้องโอ๊ตนะวันนี้นะครับ นี่หลังจากดูเจ๊กีไปเยอะแล้วดูน้องโอ๊ตนะอย่าดราม่านะคือว่าทำกินเองนะถุงมือจะไม่ใส่ข้างหนึ่ง
ไม่ใส่
<laughs>
ใส่อะไรต่อ
ฮะ
ลืม
หรือ <laughs> ใส่อะไรต่อใส่มะนาว มะเขือเทศใส่ยัง
ใส่แล้ว
ใส่มะเขือเทศแล้วใส่มะนาวแล้วนะมะนาวสองซี่ นี่ดูฝีมือน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตมั่งดูเจ๊
ไม่ทัน
ดูเจ๊กีมาเยอะแล้ว นี่ตามด้วย น้ำตาลปั่น สูตรกระเทยบอกนะ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้าปลาช้าแตกเหมือนเดิม
อ้าวทำไมทิ้งลูก
วะ
อะไรอะลูก
อย่าตัดออกนะคะ
พี่
เอาใส่เข้าไปค่ะ อย่าตัดออกเอาใส่เข้าไป
อันใหม่เลยอันใหม่อันใหม่เลย
ไม่ได้แพนไป ไม่ได้แพนไปเมื่อกี้
อยู่เฉยๆก็เยอะ
เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมเปลี่ยนที่ตักใหม่
เอาใบสวยๆอย่างเดียวใบที่มันไม่สวยไม่เอา
ไม่มีอะไร
มันลอยค่ะบอก
ระวังหล่นนะจะหล่นแล้วนะน้องก็ดันเข้าไปข้างในหน่อยลูก
นี่ เดี๋ยวมาดูน้องโอ๊ตกินยำอะไร หมูยอ ขาไก่ อืมข้าวโพด หมูป่านมันลึกไปหรือเปล่า นี่
ใส่อะไร
หอมหอมหอม มะม่วงมะม่วง นี่มาดูฝีมือน้องโอ๊ต พี่หนุ่มชิมหน่อยอยากชิมฝีมือน้องโอ๊ต
ไม่อร่อย
เหรอขอยืมช้อนหน่อย มาวันนี้มาชิมฝีมือเอ้ย วันนี้มาชิมฝีมือน้องโอ๊ตกัน นี่นะ
ต้องเค็มแน่เลยเพราะว่ากินเค็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวสับกล้องก่อนสับกล้องเดี๋ยวมาดูมาดูฝีมือน้องโอ๊ต นี่นะครั้งแรกนะในชีวิตเลยนะกินฝีมือน้องโอ๊ตต้องกินยาถ่ายป่ะหนู
จะถ่ายไม่ต้อง
ไม่ต้องเพราะว่าเป็นยาถ่ายอยู่แล้ว
ไม่ต้องนะ
ไปกินยาให้หยุดไปกินยาให้หยุดถ่ายค่ะ
มันหายอยู่แล้ว
อ้าวทำไมหน้าตึงกันน่ะ
ฉีดโบมา
ถอยหน่อย แปลกแปลกแปลก
<laughs> มันเค็มเพราะว่ากินเค็มกัน
ใช่ไหม อ๋อน้องโอ๊ตเป็นคนกินเค็มเนาะลืมไปใช่
ทำ
อืมมันจะเค็มนำนะแล้วก็มาเปรี้ยวตามแล้วก็หวานตามนะได้ผ่านเหมือนกัน นี่ฝีมือน้องโอ๊ตนี่ อร่อยนะ
พอกินแต่พอกินไปกินมามันจะไม่เลี่ยนไงรสชาติ
ใช่ไหม
มันอร่อย
อ๋อพวกนี้เขาชอบกินแบบเค็มนำนะ นี่บอกแล้วทางร้านสามารถปรับได้ทุกสูตรนะอยากกินเปรี้ยวกินหวานกินเค็มนะ นี่ ไป เดี๋ยวมาดูน้องบีทต่อนะครับ กี่น้องโอ๊ตขั้นจังหวะนะ สีสันของคลิปนะครับ
เป็นการแสดงโชว์ลิง น้องโอ๊ตมันเป็นเด็กเปรต
เราดูน้ำยำแบบปลาร้าไปแล้วมาดูแบบไม่ปลาร้ามั่งนะทีนี้นะครับ อืม วับวับ <laughs> นี่
ไม่ต้องชิมเป๊ะอยู่แล้ว ทำให้ปลาร้าทำง่ายกว่า
ใช่ไหม
เพราะมันเป็นรสชาติมาตรฐานอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วปลามันก็เค็มเท่าเดิมแน่นอน เราไม่ต้องชิม
ใช่ใช่น้ำปลาจะไม่แป่ง
อืม
ไม่เหมือนปลาร้าใช่ไหมปลาร้าเพราะเราต้องปรุงทุกวันเนาะ
บางวันปลาร้าเค็มบางวันไม่เค็มมาก
อ๋อ
ขอบคุณนะคะแม่ แม่หนูจะไปแอดอยู่หนูก็อยากเปิดดวง หนูจะได้รุ่งเรือง
เรียบร้อยนะ
ดูผ่านออนไลน์ได้ใช่ไหม
มีมีมี
ดูผ่านออนไลน์ได้ใช่ไหม ได้ค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
เอามา
เป็นเบอร์เป็นเฟซบุ๊กอะ
เพจก็มาจากเฟซบุ๊กนั่นแหละ เอ่อเพจแม่ง ค่ายิ่งมองเห็นยิ่งน้อยมากเลยอะ
เพจเขาโดนปิดกั้นอยู่
ของบีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาเอานะ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะแม่
เอากลับไปให้แม่ แม่มีแขกพอดีพวกนายกเอง นานแล้ว แป๊บนึงนี่คืออยากเจ้า
ต่อกันขนาดนี้เลยนะครับ
ได้ทิ้งเลยค่ะ
โอ้ยยังไม่ทันกินข้าวเลยน้องเบส
นี่เป็นยำอะไรครับน้องบิ๊
ทะเลรวม
ทะเลรวมอีกแล้วนะครับ นี่เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะตอนนี้นะ เมนูนี้นะครับ
คุ้มราคารับประกันความอร่อยจกกีต้องอร่อยแน่นอนค่ะ
รับประกันความอร่อยจกกีแต่ไม่จกตานะ
ใช่ อร่อยสกปรกมาครบค่ะ
นี่ เหลือปูมา
มาส่งไหมน้องโบ๊ท
นะปูม้าสดมากนะทุกคนดูเอา
ไปเปล่า
อืม
สรุปคุณย่าได้ไปโรงเรียนด้วยไหมเนี่ย คุณย่าเราอยู่บ้านใช่ไหม เก่งจะตายน้องเบสอะ
โอเค ช็อกโกแลตนะ
นี่แยกน้ำกลับบ้านนะครับ คือซื้อไปนั่งกินแล้วนะ กลับมาซื้อเบิ้ลกลับบ้านนะครับ ติดใจติดใจนะ อืม
ร้านเป็นกลางห้าง
ลาเผ็ดกลางอีกห้า นี่หยุมลงไป หยุมไป
เผ็ดกลางของคนปกติมันเป็นยังไง
<laughs>
ของหนูมันก็ต้องเผ็ด
มันต้องเผ็ดแค่ไหนใช่ไหม บางคนก็ว่าพอดี บางคนก็ว่าเผ็ดไปเนาะ
เผ็ดกลางแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
ต้องกำหนดพริกมาเลยสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดแปดสิบเม็ด
เออ
อยากกินข้าวผัดจังเลย
อ้าวบีทน้องคนนั้นไม่ได้มาหรอ
ตายสาบสูญไปแล้วดีแล้ว เด็กเหมือนจะเด็กเหมือนจะไม่ทนงานเลยดูทรง
แล้ววันนี้มันก็ไม่โทรบอกว่ามาไม่มาด้วย
นี่เอาละอืม
ร้านอาหาร
ดีเหรอโทรไปแล้วนี่ก็ร้านอาหาร
เออร้านอาหาร
ถ้าถอยไปก็ร้านอาหารก็มีตรงนี้ได้ยาวๆไปเลย ฝั่งนี้นะ
ยังไม่ทำงานอ๋อร้านอาหาร
เอา
เวรที่ไม่มีทอนเลยอะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ค่ะ
<laughs> สงสัยสงสัย
ลูกค้าคะ ไข่ปลาเรียวเซียวไม่มีเลยวันนี้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหม
ไม่มีเป็นเดือนแล้วที่รัก
วันนี้
หอยสองกุ้งหนึ่ง
มา เดินที่ก่อน
ผัดยำทางน้ำดูสั่งได้เลยนะครับ อืม
หลังคาเฟ่กดกดโอเค ก็อยู่กินไปเลย
พี่หนุ่มก็ไม่เข้าใจนะว่าที่คั้นมีแต่น้องบีทไม่ใช้นะครับ กลัวนิ้วล็อกเหรอกลัวนิ้วมัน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  ไม่มีแรงเหรอต้องใช้นิ้วบ้างใช่ไหม <laughs> นี่ หอมมากนะน้ำมะนาวโดนปลาร้าเข้าไปนะ ทานยำดูเมนูได้เลยนะครับ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เอาเหอะ <laughs> ต้องมาชิม
โอเค
โอเคนะคนนานขนาดนี้ไม่โอเคได้ไง
นั่นแหละ ดีมาก
เดี๋ยวมาปิดท้ายที่ชุดนี้นะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรมั่งนะครับ ทั้งหมดสี่ชุดนะ ปกติห้าชุดนะไข่ปลาลิเซียวไม่มีนะครับตอนนี้ไข่ปลาลิเซียว ขาดตลาดนะไข่ปลานะครับ
เหมือนจะขาดแต่ก็ไม่ขาด เพราะว่าเขาไม่ขาย
แล้วของทอดสักครู่นะคะ
อืม
ระวังโดนมือ
ดูเมนูกันได้นะครับ
เมนูด้านนี้เลยนะคะ ทูโทน ต่อด้วยนางรม
มียำกุ้งสดละหนึ่ง อ๋อทูโทนเหรอ ทูโทนหนึ่ง
เอานางลมมาให้หน่อยลูก
ขอเติมหอยนางรมหน่อย
แมงกะพรุน
แม่ระวังรถนะแม่
แซลมอน
อุ้ย
อะไรไม่รู้เนี่ย
นี่แมงกะพรุน
จับคูเอง
อืม มือเติมหอยนางรมอีกแล้ว
แล้วก็แก้มา ตักเพิ่มตักเพิ่ม
นี่
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มาก
หอมเนาะ
นี่นะ อืม อุ้ยหอยตัวเบ้อเร่อเลยวันนี้
ตัวเท่าแขน
แล้วก็อะไรอีกหนึ่ง แซลมอนนะครับ มาดูน้องบีทแล่หนังอีกแล้วนะ นี่ถ้าชิ้นแค่นี้เก่งนะ
สบายค่ะ
สบายนะครับ
ชิ้นใหญ่ไม่ไหว
ชิ้นใหญ่ไม่ไหวนะขาดครึ่ง
ยี่สิบห้าบาทจ้า
โค้ก
เออมันมีโอสามห้า
ได้ ตอนมาห้าบาท
นี่อะไรคะ
อืม
แม่วานมาปิดไฟ
ยังไม่พออีกนะ นี่ บอกมันน่าเกลียดเกินนะน้องบีทบอกใส่ให้อีกนะ นี่
น่ะ ว่าชิมแล้วนี่
ชิมแล้วชิมแล้ว <laughs> อืม โอ้ย
ขนาดดับไฟแล้วยังระเบิด
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ